สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูปูอีกแล้ว เย้ วันนี้นะคะ คุณครูปูนะคะจะมาสอนนักเรียนเรื่องประโยคสื่อสารอ่า นักเรียนอาจจะงงๆคำว่าประโยคสื่อสารคืออะไร ความจริงแล้วนะคะ ประโยคสื่อสารเนี่ยเราใช้ในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้วนะคะ โดยทุกวันเนี่ยเราจะมีการสนทนาใช่ไหม มีการใช้ประโยคพูดสื่อสารกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือเพื่อนก็ตามนะคะ เรามีการพูดคุยกัน นั่นคือประโยคนะคะ ที่เราจะมาใช้ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าอะไรคือประโยคคำถาม อะไรคือประโยคปฏิเสธ อะไรคือประโยคคำสั่ง อะไรคือประโยคบอกเล่า หรือประโยคขอร้องนะคะ อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะ คือประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามนะคะ คือประโยคที่มีลักษณะเป็นการตั้งคำถามนะคะ ที่ต้องการคำตอบ มักจะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม แบบนี้นะคะ อย่างเช่นนะคะ ประโยคที่คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ใครนำตุ๊กตาตัวนี้มาไว้ที่เก้าอี้ อ่า ใคร เห็นไหมคะ มีคำว่าใคร คือประโยคคำถามแล้ว ต่อมาตัวอย่างต่อมานะคะ ในทะเลมีสัตว์อะไรบ้าง อ่า มีคำว่าอะไรใช่ไหม นั่นก็คืออยู่ในประโยค กลายเป็นประโยคคำถาม ต่อมานะคะ คุณแม่ทำอะไรให้พวกเรากิน มีคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อมาประโยคสุดท้ายอันนี้นะคะ แมวของฉันอยู่ที่ไหน อ่า เห็นไหม มีคำว่าอะไรที่อยู่ข้างบนนั้น คำว่าที่ไหนนั่นเอง อ่า นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของประโยคคำถามนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าประโยคคำถามนะคะ ถ้ามีการแสดงคำถามแต่ว่าไม่ได้ต้องการคำตอบนะคะ จะไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ เช่น ใครจะไปสวนสัตว์ก็ได้ แบบนี้ไม่ใช่นะคะ คือเราไม่ต้องการคำตอบ ฉันไม่รู้ว่าแมวเข้ามาได้อย่างไร อันนี้ก็ไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ คุณครูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ แบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ตำรวจจะทำอะไรก็ได้ นะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ประโยคคำถามเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับประโยคคำถาม ต่อไปค่ะ เรามาดูประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธคือประโยคที่บอกความไม่ยอมรับ มักมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ มิได้นะคะ ดูดูตัวอย่างนะคะ ข้อหนึ่ง ฉันไม่ได้เจอผีในห้อง เห็นไหมคะ มีคำว่าไม่ได้นะคะ เป็นการปฏิเสธ ข้อสอง คุณพ่อของฉันไม่ใช่นายแพทย์ มีคำว่าอะไรคะ อ่า คำว่าไม่ใช่ใช่ไหมคะ แสดงการปฏิเสธ ต่อมาข้อสาม คุณครูไม่ให้ออกนอกโรงเรียน คำว่าอะไรเอ่ยที่แสดงถึงปฏิเสธ คือคำว่าไม่นั่นเองใช่ไหมคะ ต่อมาข้อสี่ วันนี้ฉันไม่ไปโรงเรียน อ่า เห็นไหม มีคำว่าไม่นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของประโยคปฏิเสธนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปคือประโยคคำสั่งค่ะ ประโยคคำสั่งนะคะ ก็คือประโยคที่ต้องการให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านทำตามที่ผู้พูดหรือผู้เขียนต้องการนะคะ มักจะมีคำว่าจง อย่า ห้าม เนี่ยค่ะ สามคำนี้นะคะ จะเป็นการอยู่ในประโยคคำสั่งนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ ตัวอย่าง ห้ามวิ่งเล่นบนอาคาร อ่า มีคำว่าห้ามใช่ไหมคะ ก็คือเป็นประโยคคำสั่ง สอง อย่าตะโกนในห้องเรียน อ่า อันนี้มีคำว่าอย่านะคะ สาม จงแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ อ่า มีคำว่าจงใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปข้อสี่ ห้ามกินเค้กของฉัน นี่มีคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าห้ามนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นประโยคคำสั่งนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็น เอ่อ ประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่านะคะ คือประโยคที่มีลักษณะเป็นการบอกกล่าวหรือว่าเล่าข้อความหรือไม่ก็เราไปดูหนังมาแบบนี้แล้วเรามาเล่าให้เพื่อนฟังเนี้ยค่ะ เรามาดูนะคะ ดูตัวอย่าง ข้อหนึ่ง ฉันตักบาตรทุกเช้า อ่า เล่าคือ คือฉันเล่า เล่าให้เพื่อนฟังว่า เออ เมื่อเช้าเนี่ยฉันตักบาตรนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อสอง แมวของน้องมีขนสีขาวปุกปุย นี่ อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าแมวนะคะ มีขนสีขาว ก็มาเล่าให้ฟัง ต่อมาข้อสาม คุณปู่ชอบออกกำลังกาย อันนี้เป็นการเล่าของเพื่อนเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะ ต่อมาโรงเรียนของเราร่มรื่นมาก อ่า อันนี้ก็เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างของประโยคบอกเล่านะคะ ต่อมาสุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วคือ ประโยคขอร้องนะคะ ประโยคขอร้องนะคะ คือประโยคที่ต้องการขอร้องหรือเชิญชวนให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ มักมีคำว่ากรุณา โปรด ช่วยนะคะ อยู่หน้าประโยคนะคะ อ่า เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ กรุณาปิดพัดลมก่อนออกนอกห้อง อันนี้คุณครูเคยบอกนักเรียนประจำเลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อมานะคะ ข้อสอง กรุณาเข้าแถว ก็คือข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย มีคำว่ากรุณาใช่ไหมคะ อยู่ในประโยคนะคะ แสดงถึงว่าเป็นประโยคขอร้องนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ โปรดถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องเรียน อ่า อันนี้มีคำว่าโปรดนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาข้อสี่ ช่วยรดน้ำต้นไม้หน่อย อันนี้มีคำว่าช่วยใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนสังเกตง่ายๆเลย ประโยคขอร้องก็จะมีคำว่ากรุณา โปรด หรือว่าช่วยอยู่ในประโยคนั้นๆนะคะ เขาเรียกว่าประโยคขอร้อง ทั้งหมดนี้นะคะ เขาโดยรวมแล้วเขาเรียกว่าประโยคสื่อสารนั่นเองนะคะ มีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ข้อนั่นเองนะคะ โดยมีประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำสั่ง ประโยคบอกเล่า แล้วก็ประโยคขอร้องนะคะ อ่า นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ หากนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราไปทำการบ้านกันหน่อยนะคะ คุณครูขอฝากการบ้านให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยคสื่อสารมานะคะ ประเภทละ สาม ข้อนะคะ ก็คือนักเรียนเขียนว่าประโยคคำถาม อ่า นักเรียนเขียนสมมุติประโยคมาให้คุณครูดู สาม ประโยค ประโยคปฏิเสธก็สามประโยค ประโยคคำสั่งก็สามประโยค ประโยคบอกเล่าก็สามประโยค แล้วก็ประโยคขอร้องก็อีกสามประโยคนะคะ พอจะเข้าใจนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนนะคะ ให้นักเรียนทักมาถามในไลน์กลุ่มของเราเลยนะคะ อ่า วันนี้นะคะ คุณครูปูก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ นักเรียนดูแลสุขภาพดีๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย